ตัวนี้เขาสำหรับถอด
ไม่อันนี้
นี่ไงเห็นแล้วจุบุกจุบุกนะ
ตัวนี้เขาสำหรับถอดไปโชว์
ชุด
จุบุจุบุ
น็อกดาวน์ครับน็อกดาวน์
ถอดได้
แตกแล้วบ้างไงจานแตกยังไง
อ๋อ
ยังครับ
เรากำลังจะแสดงให้เห็นว่าการเอาขึ้นยังไงใช่ไหม
เรากำลังจะยกขึ้น
เอามา
ตั้งยังไงใช่ไหม
อ้าวหนึ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวแขนหักมานั่นนี่ดีกว่าครับเข้าเสาเลยเข้าเสาเลยครับโอเคเอา
อย่ายกแขนอย่ายกแขนยกกลางยกกลาง
ช่วยโอ้ไม่ต้องยก
โอ้โห
โอ้หมุนเลยเป็นไง
ระวังนะจาน
ยกขึ้นก็หมุนเลยดู
อาจารย์นี่ด้วยเมื่อกี้
เริ่มหลด
โดนไปคามน็อกเลยนะเมื่อกี้
แค่ยกมันก็ขึ้นแล้ว
คือแรงบิดมันดีมากเลยตัวนี้
นี่มันเอาหินขนาดนี้ทับอยู่ยังหลุดได้ไง
กัน คือนี่คือ ชุดเล็กแต่ชุดใหญ่
อันนี้เขาทำไว้ถอด
กับโมเดลอาจารย์นาทีเนี่ยจะตั้ง
ยกไปประกอบที่อื่นได้
ข้างล่าง
รอยหมุนน่ะสิหมุนเป็น
ตกไปยังหมุนอีกนะ
ลมมันแรงเลยหมุนลงไปไง
อย่างนี้จะเอาจุบุกนี่ต่อใส่ได้เลยครับ
พยักลองเอาแต่มือจับดูหน่อย
เอาจุบุกนี่ต่อใส่ได้เลย
ไม่อยู่รับกลับไม่อยู่รับ
ใช่ใช่ ทำได้
เหมือนกับกังหันแกนตั้งที่ทำมันอ่ะ
ดูแล้ว
ไม่อยู่
ดูในเว็บไซต์ผมชอบ
โอ้สบายเลย
รอมือจับอยู่
เฮ้ยนี่สูบน้ำได้เลยนะ
จานเป็นไง